สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 20 สิงหาคม 64 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี HANA PSL KBANK B KCE PTTGC PTT TU CBG แล้วก็ BCH นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะเซตก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 1,515 ถึง 1,555 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาชนนะ 1,555 แล้วไม่ผ่านก็ย่อลงไปนะครับ มีโอกาสลงไปที่ 1,540 นะครับ แต่อย่าให้หลุดนะ เนาะ ขอให้ย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไป 1,570 ละกันนะครับสำหรับตัว SET ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ โอเค เราก็มาดูหุ้นกันรายตัวนะครับ ตัวแรกนะ HANA นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ มี 3 เขียวมาแล้วนะ ก็แนวถัดไปที่เขาจะไปนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 90 บาท คนที่มีของก็วาง stop loss ที่ 72 บาทนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของก็อันนี้ก็น่าสนใจนะเหลือ gap อีกเยอะนะครับ ตัวถัดไปครับ PSL ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 22 บาท 70 สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์นะ อันนี้ก็เหลือ gap อีกเยอะนะครับ ถ้าคนยังไม่มีของเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้มีทำ high สูงกว่า 25 บาท 50 สตางค์ อันนี้ก็แจ๋วนะครับ แจ๋วเลยนะ โอเค ถัดไปนะครับ ตัว KBANK นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 101.50 นะครับ 101.50 นะ ก็แนวต้านอยู่ที่ 108 บาทนะครับ เอาเดี๋ยวตีให้109 บาทนะ 109 บาทนะครับ ก็คนที่มีของก็อย่าให้หลุด 101 บาทแล้วกันนะครับคนที่ยังไม่มีของก็ไปเทรดตัวอื่นนะครับ ส่วนตัวนี้โอ้โห ตัว B นี่บั้งไฟพญานาคนะตัวนี้ ขึ้นรุนแรงมากนะครับ รุนแรงมากนะ ก็สวยนะครับ สวยอยู่นะยืนเหนือ อันนี้หรือยังก็ใช้ได้นะพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไปต่อนี่ก็แจ๋วนะครับคนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับสำหรับตัว B แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 0.75 นะครับ 0.75 นะ ก็มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท14 สตางค์1บาท57 สตางค์ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดไป KCE นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถือไปยาวๆนะครับ ตัวนี้ ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 76บาท50 สตางค์นะครับ แนวต้านถัดไปก็ 93บาท25 สตางค์นะครับ PTTGC นะครับ ตัวนี้โดนตบเลยนะ พอขึ้นไปถึง EMA 75 แล้วตบลงมานะครับ ก็ คนที่มีของก็พิจารณาขายทำกำไรนะครับ หรือ ขายถ้าหลุด 56 บาท 75 สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ HA เป็นสีแดงก็ไม่เทรดนะครับ ตัวถัดไป PTT นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะเห็นไหมถึงมันจะเด้งนะ เด้งมาแล้วก็ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านนะที่ 35 บาท 75 สตางค์ได้ก็ HA เปลี่ยนสีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าก็ มีการขายออกมานะ ก็ พิจารณาขายแล้วกัน ถือขายถ้าหลุด 34 บาท 25 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป TU นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ ยืนเหนือแนวต้านที่ 22 บาท 80 ได้ก็ต้องย่อลงมาก่อนนะ เขาต้อง ย่อเพื่อไปต่อ ย่อเพื่อไปต่อนะ ถ้าจะไปต่อนะครับ ต้องย่อก่อนนะครับ ฉะนั้น คนที่มีของก็พิจารณาขายทำกำไรก่อนนะครับ แล้วก็มารอรับแถว 18 บาท 19 บาท 20 บาทแถวๆเนี้ยนะครับ นะ คนที่ไม่มีของก็รอแถวๆนี้แหละครับ ตัวถัดไปนะครับ CBG นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์กรอบใหญ่เลยนะ เห็นไหม แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะ ถ้าจะซื้อเขานะครับ ก็รอแถว108 บาท 128 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ คนที่มีของก็ถ้าคุณซื้อตั้งแต่108 บาท 110 บาทอะไรเงี้ย ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่ายังไม่อยากขายก็อย่าให้หลุด ตรงนี้นะ128 บาท 50 สตางค์นะครับ สุดท้ายนะครับ BCH นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละ แต่ว่าต้องย่อลงมาก่อน นะ ย่อลงมาเพื่อจะไปต่อ เพราะว่าขึ้นมาเยอะจัดไง ขึ้นมาตั้งแต่ 12 บาทนะครับ อันนี้คือมัน 100% แล้วอ่ะ เนาะ 100% แล้วก็ต้องมีขายทำกำไรกันบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คนที่มีของก็อย่าให้หลุด 22 บาท 50 สตางค์นะครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ 10 อันดับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ใช้ในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนของท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถูกใจ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ